สวัสดีจ้าแม่น้อยจะต้ม เป็ดนะคะวันนี้ต้มเป็ดเสร็จร้อนๆสดร้อนๆเนาะ ในนี่สิมีตะไคร้ใบบักกูดและก็ข่านะคะใส่เกลือลงไปค่ะ นิดหน่อย มื้อนี้บ่ได้ต้มหลายแต่ต้มให้พี่น้องเบิ่งว่าแม่น้อยต้มเป็ดแบบใดซื่อๆเนาะเพราะว่ากินคนเดียวก็บ่ได้ใส่หลายค่ะใส่เป็ดลงไปนะคะเป็ดนี่ล้างเอาแป้งสาลี่ล้างให้เรียบร้อยจังสิบ่มีกลิ่นสาบนะคะ แม่น้อยจะต้มประมาณนี้ค่ะต้มสดร้อนๆเนาะ โอเคใส่เป็ดลงไปแล้วปล่อยเลยค่ะ ให้เดือด ปล่อยให้เดือดไปเลยนะคะอย่าเพิ่งไปคนมันเด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งคนปล่อยก่อน ต้มไปเรื่อยๆใจเย็นๆจะเคี่ยวลงนิดนึงค่ะให้มันถึกน้ำเนาะ เอาละ ปล่อยน้ำเดือดจักหน่อย จากนั้นเราจะช้อนฟองนะคะค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ให้น้ำต้มเฮามันเป็นตาแซ่บนะคะน้ำพวกนี้มันออกมาจากเลือดที่มันอยู่ในตัวเป็ดนะคะ ช้อนทิ้งไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าพี่น้องต้มหลายก็เฮ็ดแบบเดียวกันเด้อค่ะเด้อแม่น้อย กินผู้เดียวเฮ็ดหลายมันก็จะบ่หมดนะคะ นี่ค่ะช้อนฟองออก ให้น้ำมันใสน่ากินนะคะ บางคนสิว่าโอ้ต้มให้หยังอันตักออกแค่หยังน้ำนัวมันอันนี้ก็แล้วแต่มักเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่นสิบ่ตักออกเลยเนาะ เพิ่นเสียดายแต่ว่าแม่น้อยบ่เสียดายเนาะ นี่เห็นบ่คะถ้าเฮาตักออกมันก็น่ากินกว่ากัน แล้วก็มันเป็นน้ำมันที่ออกมาจากเป็ดน้ำถ้าผู้ใดบ่อยากอ้วนเนาะเห็นบ่คะสังเกตเบิ่งในทัพพี่นะคะ แม่น้อยซื้อเป็ดมาจากร้านแขกเนาะเป็ดมันจะมันหลายค่ะสงสัยเป็ดเขาขุนบอกเขาเอิ้นเป็ดขุนมั้ง เอาละค่ะจากนั้นแม่น้อยก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงกันที่หลังต้มไปเรื่อยๆให้เนื้อเป็ดเปื่อยตีไฟเป็นไฟกลางนะคะค่อยๆต้มมันเปื่อยไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เอาละจ้ะต้มเป็ดเราก็เริ่มได้ที่แล้วเราก็จะมาเฮ็ดพริกลาบนะคะ ทำพริกลาบใส่หน้าเนาะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ใส่รสดีลงไปนะคะในต้มเป็ดให้มันนัวค่ะ พอ จากนั้นเราก็จะทอดพริกนะคะ ต้องใส่หลายเพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดบ่หลาย ต้มไม่เยอะก็ต้องเอาตามสัดส่วนนะคะ เอาลืมเปิดไฟพี่น้อง ผัดเพื่อจะแต่งหน้าเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะชิมนะคะ ชิมต้มเป็ดก่อน แม่น้อยจะบ่ใส่น้ำบักขามเปียกนะคะแม่น้อยจะใส่วิธีบีบบักนาวนะคะในถ้วยนะคะ นี่จ้ะชิม น้ำปลาอีกนิดใช้ได้เลย น้ำปลานะคะเกลืออีกนิดนึง เพราะว่าเราต้องเผื่อ เขาใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะมันจะมีความจี๊ดจ๊าดนะคะ สดแซ่บๆโอเค พริกข้าวก็จะทอดให้กรอบ แล้วเราก็จะใส่พริกป่นลงไปนิดนึงให้สีสันของน้ำต้มเป็ดเฮาเป็นตาแซ่บนะคะ ถ้าผู้ใดมักพริกสดก็ซอยพริกสดใส่ลงได้อีกแต่ว่าสูตรนี้แม่น้อยใส่ซ้ำนี่เพียงพอนะ ในส่วนของแม่ไหย่น้อย ใส่พริกป่นลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อเอาสีนะคะแล้วก็ความเผ็ดนะคะ โอเคปิดไฟค่ะเรียบร้อย พักไว้ จากนั้นเอามาชิมต้มเป็ดเฮาอีกรอบนึงค่ะ รู้สึกน้ำจะน้อยไปเนาะพี่น้อง ชิมก่อน น้ำน้อยไป เติมอีกจักหน่อย รสชาติอย่างอื่นโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมถ้วยค่ะสำหรับมาใส่ต้มเป็ดนะคะ เอาละจ้ะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ตามด้วยพริกที่เราผัดไว้นะคะพร้อมแล้ว เราจะเอาน้ำมันมาล้างกระทะนิดนึงแล้วค่ะเด้อ จะได้ความแซ่บ หน้าสดนะคะ โอเคต้มให้เดือดอีกนิดนึงเทใส่ถ้วยเลยจ้าบัดนี้ เอาละเดี๋ยวเรามาเตรียมถ้วยกันจ้า ในถ้วยแม่น้อยก็จะบีบน้ำมะนาวไว้แล้วเนาะ น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงให้ความหอมนะคะ เราก็จะรอเอาเป็ดมาเทใส่เลยค่ะ เอาละได้การ เทต้มเป็ดเข้าลงเลย น่ากินบ่จ๊ะ ต้มเป็ดสูตรแม่ไหย่น้อยนะคะ โอ้โห หอเจี๊ยะพอดีถ้วยนึงนะคะ นี่เลย จัดจานให้มันน่ากิน จัดถ้วยให้มันน่าแซ่บค่ะพี่น้อง เอาพริกแลนนี้ นี่ จากนั้นขาดบ่ได้ก็คือผักชีนะจ๊ะ ผักชี โอเคจ้ะ ต้มเป็ดสูตรแม่ไหย่น้อยก็เรียบร้อยอีกเช่นเดิม ลงมาดูด้านล่างกันจ้า เป็นไดจ้า ต้มเป็ดสูตรแม่ไหย่น้อยมันจะแซ่บบ่คะ หอมมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีความเข้มข้นสมใจอยากซดบ่คะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ บ่ยาก รับรองว่าอร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดี ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ